คิดในใจใช่ไหมครับคุณถูกคิดในใจ <laughs> เขาเรียอะไรไปวัดไปวัดหรือเปล่า เขาเขาเป็นคนดีเขาไม่เคยเลียนแบบใครเขาเป็นลูกงูเขียวเขาคงสั่งแม่ฮักเขาไม่ทำหรอกเพราะเสียภาพพจน์คนเดินทางมาตามหาจอร์จมันว่าเพื่อนผม มาตามหาไอ้จ้อนเหรอ ขนาดไม่ปักหมุดขนาดไม่ปักหมุดลงรถเขายังมีคนเอามาให้ถึงบางทีก็ฝากไว้ให้ถูกต้อง อ่าเยี่ยมเยี่ยมอ้าวอะไรอ่ะหอยตดน้องสุรพงศ์ขอบคุณมากค่ะ หลวงพ่อเสือคุยไว้ให้ระวังจะมีคนให้น้อง หลวงพ่อเสือเคยไว้เคยพูดไว้ว่าให้ระวังจะมีคนจะให้น้องกับบอสผิดใจกันครับ นั่นแหละมันก็พวกสายเสี่ยมสายปั่นสายแซะนี่แหละ เออน้องมงคลน้องฟ้าใสกำลังจัดอยู่เนี่ยจัดไอ้พวกสายเสี่ยมสายปั่นสายแซะเนี่ย เออก็เราหือ ภาพมันภาพมันบ่งภาพมันบอกคือเราไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ ไม่ต้องเอ่ยถึงแล้วนะอืมมันจะมันจะไปอันนั่นอีก ตอนนี้จุดเดียวตอนนี้จุดตอนนี้จุดเดียวที่สุดคือเอา เอฟ ซี ไม่อยู่ควบคุมไม่ได้ผู้บริหารต้องเก็บเอาข้อมูลแบบนี้ไปแก้ไขต้องแยกแยะให้ออกถ้าไม่แก้ไขหรือแยกแยะ ไม่ได้รับรองว่าเอาไม่อยู่แน่นอน เป็นความคิดส่วนตัวนะครับเดินทีละก้าวอ่า ใช่ใครจะให้ก็ให้เงินในกระเป๋าเราฮัก เราฮักแพงกับน้องอุ๋งอิงเราฮักแพงกับน้องอุ๋งอิงสบายสบายเพราะกรรชัยนั่งรอรับเงินกับน้องธนดล นั่งรับมาลัยให้น้องอุ๋งอิงก็แสดงว่าเรี่ยไรละสิอย่าคิดมากเลยประสาทแดก น้องจีอืม เอาคุณรันที่เขาอยากเห็นเขาต้องการให้บอสพูดว่าเราต้องเราต้องมีน้ำใจเท่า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 อะไร เท่านั้น เอฟ ซี เขาก็พอใจแล้วแต่ไม่พูดสิเขาเลยน้อยใจเท่านั้นเอง <coughs> จริงๆอะเราบังคับเขาไม่ได้นะ จริงๆ ถึงเขาเห็นเขาไม่ช่วยเราก็บังคับเขาไม่ได้เราไปโทษเขาก็ไม่ได้ เราไปว่าเขาไม่ได้ไปด่าเขาก็ไม่ได้ โอ้อีสานเหนือที่เดินมาให้ลูกสาวเราหนึ่งแสนเขาปักหมุดไหมใช่ไหมอันนี้ก็เนี่ยแหละเห็นไหมล่ะมันก็มาเป็นประเด็นมันก็ขึ้นมาเป็นประเด็นไม่จบไม่สิ้นมาลัยทิพย์มั่งปักหมุดมั่งอะไรของมันเนี่ย อืม ใช่ไหมล่ะ สบายดีเรื่องจะเห็นไม่เห็นเรื่องมีน้ำใจไม่มีน้ำใจช่างเหอะหลายวันแล้วเรื่องนี้จบเถอะไปโฟกัสเรื่องอื่นที่เป็นพลังบวกต่อชีวิตพวกเรา เพื่อจะได้มีพลังที่ดีต่อไปอีกไปให้ลูกสาวเราดีกว่าถูกต้องน้องสบายดีถูกอันนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะโอ้พี่รันก็ พี่รันก็อันนี้นะอืม ถูก ขอบคุณค่ะน้องนโม โอ้น้องนโมขอบคุณมากถูกต้องเลยน้องนโม บางคนก็ต้องการหาแสงจากความโกรธแค้นของพวกเราเราอย่าให้ค่าหรือพูดถึงพวกเขาเลยครับถูกน้องนโมอุ้ยพูดพูดดีมากเลยน้องนโมอืม พูดถูกต้องดีมาก พี่วิเชียรถูกฟังเนน ฟังเนนเทศดีกว่าปงนโยมอืม ทุกทุก ทุกนั้นก็ดับไปสุขนั้นก็ดับไปเป็นเช่นนี้แหละ เมื่อเกิดทุกข์ ทุกข์นั้นก็ดับไปเมื่อเกิดสุขสุขนั้นก็ดับไป อย่ายึดติดอ่า ถูกน้องน้องน้องตุ๊บ้าบิน ใช่ พี่รันไลฟ์ชี้แจงก็เหมือนเดิมทุกครั้งเราปล่อยผ่านเถอะอืมถึงก็ มันไม่มีคือถึงบอกว่าไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องเอ่ยถึงดีที่สุด จริงๆ อืม อ่ะเขามองไม่เห็นตาตาเขาบอดสิคะ <laughs> อันนี้ก็พี่รันนะปล่อยผ่านเลยนะแล้วลูกสาวเราก็ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ คือ ก็ผ่านลูกสาวเราก็ผ่านวิกฤตตรงนั้นมาแล้วนะลูกสาวเราก็โอเคตอนคือผ่านวิกฤตตรงนั้นมาแล้วไง ต่อไปเราก็คอยคอยคอยเป็นหูเป็นตาคอยดูคอยสอดคอยส่องให้ลูกสาวเราก็แล้วกัน อีสานใส่เหนือถูกอืม อันนั้นมันก็ห้ามไม่ได้อ่ะ เพราะมันไม่ได้คัดกรองไงเออใครที่จะเข้ามา ใครที่จะเข้ามาขอให้ให้ให้ขอให้คือว่ายังไงก็ให้ร้อยสองร้อยมันก็มันก็เป็นบ้านฮักแล้วไงใช่ไหมล่ะ ลิงน้อยยืนหนึ่งสวัสดี พี่นโมน้องนโมนะน้องนโมมาอืม เรื่องของเรื่องแค่อยากชื่นชมพ่อหลอดครูหมอนอิงพี่อั่งเปาและน้องโซเฟียที่ช่วยดูแลน้องเป็นอย่างดีแค่นั้นเองเท่านั้นครับอย่างอื่นไม่ได้พูดถึงถูกน้องของซับคลิปของน้องฟ้าใสพี่รันก็ไปดู พี่รันก็ไปดู อืม แล้วช่องแม่รันนี่แม่รันนี่เวลาติติแรงซะด้วยสิ ไม่เห็นไม่ไม่ไม่เห็นสนใจเลยบุยบุย นะแพมคนเดิมขอบคุณมากค่ะ คนเดินทาง <laughs> แม่รันพาดพิงขนาดนี้ทำไมไม่ด่า ไอ้คนไหนมันพาดพิงล่ะไม่ได้อ่านมันด้วย อืม อ่ะมันพาดพิงว่าไง โอ้มันเป็นผู้หญิงอ่าผมไม่เคยดูหมอลำมาดูหมอลำก็เพราะลูกสาวเราผมเลิกดูหมอลำก็เพราะ เออหัวหน้าวงโอ้ยสมพงษ์น้องสมพงษ์นนศรีก็แล้วแต่นะพี่รันว่านะอืม แล้วแต่เหอะ อืม คือจะเลิกดูหรือไม่เลิกดูเราก็บังคับใครไม่ได้ บังคับใครไม่ได้จริงๆแหละ ทำใจเตรียมเสียน้ำตากับลูกสาววันที่ยี่สิบห้าดีกว่าเพราะอีหลาคงรับจบทุกกรณีถูกต้องค่ะขอบคุณขอบคุณมากนะคะน้องสมเกียรติถึง เขาเห็นหรือไม่เห็นเขาก็เราก็ไม่รักเราก็ไม่เชียร์เขาอยู่แล้วถึงถึงเขาเห็นหรือไม่เห็นช่างเขาเราก็ไม่ได้รักไม่ได้เชียร์เขาอยู่แล้วถูกต้องน้องเทวริตอ่า